หืม
โอ้โห เดี๋ยว
ได้หยังกิน
นี่ แกงหมกหอยจูบหมกหอยจูบหมกหอยขม หอยขมเนาะ
หอยจูบ สลองร้อยซับเหรอ
เออ
สลองร้อย Subscribe
โอ้ แกงแกงแบบข้าวเบื่อใช่บ่
อืม ข้าวเบื่อเหลือง
เออกลัวข้าวเบื่อเรื่องเนาะ
อืม มา เดี๋ยวเรามาเขาเขาเออขัวข้าวเบื่อเหลืองกับพี่น้อง เอาซ้ำหนึ่งเนาะ ใส่เบิดซะ เอาไป ใส่ไฟอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวหาเนี่ยมาคนก่อน อืม ขัวแล้วเหียบหอยพอเนาะสำนี้เนาะ
อืม จะนอนปางเรียนน่ะจึงตำเนาะ
อืม ใช้ถูกหอใจแล้ว
เนี่ย จะนอนแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บผักก่อน
อืม ใส่ผักหยัง
ผักขะแยง
ใส่ผักกระเนียงบ่
เอาให้มันหอม
เอาวะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเนาะมาเนี่ยนี่จะไปล้างนะล้างแล้วสิตำตัวนี้
แกงหอยไทยเอิ้นหอยขมแล้วเนาะ
แม่นใช่อยู่ สิบพันเนาะสิ
ซื้อสี่พันกีบพี่น้อง
อืม
ได้บักหลายๆหนึ่ง
อืม มันไปตำเลยเดียว
นะ เก็บมาให้ละ
มาบัดนี้ พริกใส่หน่อยพริกใส่หน่อยหนึง
ข้างหม้อ <laughs> ใส่หน่อยเกินเลย
ผักใส่หน่อย อืมซอกใส่ใส่หน่อย
สิงไข่
ใส่ใส่ได้หรอนี่ตัวนี้
ตัวนี้เขาบ่เคยใส่
ใส่มันหอม
บ่
มันบ่จำเป็นต้องว่า บ่เคยก็ได้มันหอมพวกนี้ อ่ะ เอามือจิ้มมาเลย
สบายสบายเนาะ
อืม เอาหอยลงขัวก่อนหมอ
แม่น
ใส่ปลาแดก
แม่น
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกก็สิเบิดละ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หอยขม เราจะบ่ทันฟ้าวใส่น้ำเนาะเพราะว่าในหอยนี่มันก็มีน้ำหลายอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าเพิ่นเอา ปลาแดกมาใส่ก่อน
เนาะบ่ได้
อ่ะขั้นตอนใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ไม่ไหนอ่ะ
หึ
คือบ่มีน้ำเลย
<laughs> ปลาแดกเบิดน้ำแล้ว
อืม
เอาน้ำมาใส่
เฮ็ดนี่เนาะ
เออ มันบ่มีน้ำก็เอาน้ำมาใส่ ปลาแดกเบิด ไปซื้อใหม่
ว่า
มาสั่งว่าแท้เนาะ <laughs> เอามามาเอาน้ำมาใส่ มาถอกใส่โลด ปลาแดกใหม่ๆโว้บ่แม่นปลาแดกเก่าเนาะ มันก็ได้สิเบิดละกิน มาเป็นปีแล้วเด้
อืม
ถอกใส่โลด เออล้างเอา
อืม สูตรใหม่ปกติก็ใส่น้ำร้อนนี่บ่ใส่
<laughs> เอา ไปไว้ พอบัดนี้
เอาอันนั้น
ฮะ อ่าเป็กนัวเป็กนัว
โอ้ยใส่
<laughs> หาเป็กนัวก่อน เอาเห็นบ่ล่ะ ได้ปลุกเป็กนัวอยู่นี่เด้ เออ
งานอยู่เฮ็ด
<laughs> เราหาเบิดที่เบิดแดน นี่พอพอพอ ใส่หลาย เอาข้าวเบื่อมาใส่บัดนี้
ผักเทียมบ่ใส่บ่
ใส่ก็ได้คันมัก อืมนี่พี่น้อง ข้าวเบื่ออ่อนๆเนาะ คั่วไปเลย
ผักมันบ่ใส่บ่เฮ้ย
ฮะ ผักหยัง
ใส่ผัก
ผัก มันปกติเขาใส่ผักขาดนั่นแหละแต่ว่าเราบ่มี ก็ว่า เราบ่มีผักขาดเราก็บ่ได้ใส่
อืม
อ่ะ
เขาบ่ใส่ผักเอา
มีแต่ ฮะ
ผักกาดดอกใส่ได้บ่
โอ้เออเออเออเอาผักกาดดอกมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวงุ้มไว้ก่อนบัดหม้อฟดจั่งเอามาใส่เอามางุ้มไว้
อืม อืม โอเค
อ่ะ
นี่เขาสิเอาผักมาใส่ ผักกาดดอกแต่ว่ายามนี้บ่เห็นดอกเนาะ
<laughs> มันบ่งามปานใด
นะ
มันบ่งามผักเขาขอนแหละ
ผักขอนบ่
เออ
คือว่ายังเห็นแบบขึ้นใหม่บ่แม่นบ่
เออมัน
เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ถาใส่ตัวนั้นเนาะ
อันนี้ มันหยบมันแหยบเด้อเด้
ปวดบ่มั้ย
เบิ่ง ฟดระบอ นี่พอดีกำลังฟดเนาะเบิ่ง อุ้ยกระแพกระโปกอะไร อืมเขาเบื่อติดหมอ
ได้
เอาใส่เลยก็ได้ผัก
เนาะ เลยผักเอา
อืม
อันนี้ใส่เลยบ่
ผักขะแยงค่ะ
เออ
บัดสิป่งจังใส่
อืม
อืม งมไว้ เดี๋ยวมันอะไร มันฟดก็จัง มาจอบเบิ่ง
จะได้ซีมันจะได้พี่น้องแซ่บๆจังหน่อยทำไม
<laughs> อ่ะ เอาไว้ก่อน
อันนี้เขาสิมาเอาผักขะแยงลงแล้ววันนี้ มันสุกแล้วตัวนี้มันพดละ หลายเนาะน้ำมันสิออกเองพี่น้องเขาบ่ต้องไปใส่น้ำหยังมันก็ได้ เอาผักขะแยงใส่ โอ้มีหมกเผ็ดอีกอยู่เนี่ย มีหมกเผ็ดอยู่ในผักขะแยง เนี่ย อืม หอมกรุ่นออกเลย อืม อืมพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้ม แกงหอยขมมันบ้านเนี่ย แซ่บไป ต้มกับมันนี่มันฉี่อันนี้มันฉี่โฮด อ๋อ จะหน่อยตักแต่ว่าเขาไปกิน
เป็นยังตัวนี้
ลวกผัก ม้อยลวกจุดอันนี้
บอกว่ากินกับหอมหอย
เออเดี๋ยวเอาม้อยขึ้นอีกบานหนึงมันสิร้อนๆแล้วก็จุ
เข้ากัน เข้ากันอมลอม
โอ้ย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  ร้อนร้อนพี่น้อง อ๋อ ชุบ ชุบ
เจียวปลาแดกเนาะ
ฮะ
เจียวปลาแดกปลาแดกกระเบิด
เดี๋ยวกูแดกที่สิบพันเลย
<laughs> เออ ปลาแดกเบิดปลาแดกกิน
อืม
ใส่เบิ่ง โอ้
นี่แหละอมหอยบานๆอืม
ตักมาเบิ่ง และ แนวแซ่บพี่น้อง
หอม พ่อแม่พี่น้องมาได้พ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง
<laughs>
ไปเฮ็ดไปปลูกบ่เฮ็ด
ฮะ
ไปกุ้งเพื่ออีช่าง
เอื้อยปุ้ง
สีผ้าอีกนะบัญหาเราเห็นเขา บัญหา
<laughs>
บัญหาเราเขาเบิ่ง
เอื้อยปุ้งพี่น้องอะ
มาได้พ่อแม่พี่น้องที่ขับเปียกมือนี่
<laughs> ว่าเอาให้เล่าอะ
มาได้พ่อแม่พี่น้อง
กินหอยขม
กินออมหอยมือนี่
เออ
แซ่บแล้วพี่น้อง มาได้ แซ่บๆพี่น้อง เอาเลยกับพี่น้อง
<laughs>
ตามมาเลยเหรอ
เออตักบ่เด้อ
แม่นไปวัดมันเสือบ่
โอ้ เออซื้อเอาซะหน่อยเดียว
เนาะเพราะว่าเขาจูบมันก่อน
อืม
ได้เลย ไอ้กูว่าเป็นกินตัง
มื้อนี้ถือจังหัน
ไปจังหันอยู่วัด
อืม
อ่า
จังหันอยู่วัดบ่ได้เฮ็ดไปวัดซ้ำ ใช่
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> จะร้องลอยซับแทนที่สิพากินสตอกสเต็กหมอนี่
จูหอย
พาหมู่กินจุหอย
อ่ะกินเถอะ
<laughs> หนึ่งสองสาม
มา ชิมก่อน เคยตั้งแม่ไหนแม่ แม่ยังเพิ่งมา นี่แม่เรามากินผักตักผักออก
หืม
เอ้า
ว่านี่
นี่แม่เรามากินผัก
ตักผักให้แต่แม่เฒ่าเป็นบ่ได้เลย
บ่เราคนเฒ่าฮักษาสุขภาพเด้อ
อือหือ
อืมแม่เรามากินผัก อืม นี่นะผักอยู่แล้วได้ผักอยู่แล้ว
เนี่ยแล้วสิหายหัวนะ
อืม
ลูกเคยนี่จงแต่ผักให้แล้วสิวะ
โอ้เราหมักไว้เห็นก็มาเราเวลากินเราหมักจูกินผัก อืม เอาบ่ เอาบ่
<laughs> เอาน้ำใส่ในตี้
น้ำใช่บ่
เออ
นี่
ใส่ตอนให้แล้วแน่
ตอนนั้นแหละหมดมีตอนจิ้มมูเลย
หอย <laughs> ตอนน้อย
เออแล้วว่าตอน
<laughs>
โอเคเอา
อืม
เนาะตัวนี้เขากิน ว้าว ใส่ โอ้ช่องอันนู้น เนี่ยโดนโจมให้ อืม ถ้าไม่ค่อยกิน เนาะ สดน้ำเนาะ อืมหอมครับอืม ชอบหอยจูบ อืมบางคนเขาขี้ข้าน บางคนซื้อมากินขี้ข้านต่อยกดเขา ต่อยหยาบ
เนาะ แต่ก่อนซ้ำแล้ว
สำหรับตัวเองข้าวเดียว เอาขาด
หอยอันนั้นก็แซ่บ
หือ
หอยหวยอันนี้
ไม่ไหว
หอยหวยเออ แบบขึ้นอยู่
เพิ่นหอยจูบคมเพื่อนบ่
อันน่ะไอแดงค่ะ หอยหวยค่ะ
เขาเพิ่นหอยยังวะเขาบอกนำเขาลืมชื่อมัน
หอยขัวบ่
มาแล้วหอยกวาแบบ อืม เอ้า มันใหญ่ไง ดูดอกทั้งอันนี้
หอยอันนั้นมันสิเป็นหวานๆน่ะเด้ แต่ว่ามันสิแซ่บคนละแบบกับตัวนี้
หอยจูบเออเป็นเพิ่นหอยจูบ
นี่ก็หอยจูบ
หอยจูบหวยเฮ้ยต่างกันไหน
เออ
เจ้านี่ก็หวยคือกันแม่นบ่นี่
บ่
หวยน้อง
หนอง
อืม
ในหนองในดง
หลวงภาพกู มันสิหวานแบบมันหนักมันไหลเลยเกิดปากซอง แม่ต้องข้าวอย่าง เออมันกินน้ำหลัง กินไปเป็นเลยมั้งเอาไปเป็นเลย
เผ็ดไหม เผ็ดบ่
เราอยากกินเขากินหลังของมัน เอาไหม
เดี๋ยวข่อยสิ
ลืมกดไลค์กดแชร์ฮะ
เดี๋ยวข่อยสิอยากนำ <laughs>
เออเรียกคนสิ่งอย่างเนาะ จอกน้ำนี่ไงเย็นๆจริงเหรอ ลืมกดไลค์กดแชร์ส่งมาเสื้อรถไถเนี่ยบ๊ายบาย